สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สุชาติ เชื่อ ไม่มีก๊วนใดตามธรรมนัสไป ลั่น ทุกคนเข้าพรรคพลังประชารัฐ เพราะตู่และป้อม ไม่ใช่ธรรมนัส ที่บริษัท เอส บี อุตสาหกรรมเครื่องเรือนจำกัด ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ จนมีกระแสข่าวว่าจะปรับโครงสร้างพรรค โดยบอกว่า ในเรื่องของการเมือง ไม่ว่าจะการประชุมพรรค หรือตำแหน่งต่างๆในพรรค ต้องให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในพรรคตัดสินใจ ตนเป็นเพียงแค่สมาชิก ทั้งนี้เราในฐานะนักการเมือง ก็ทำหน้าที่เพื่อประเทศไทย จุดยืนอยู่ตรงไหนก็ทำงานตรงนั้น ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อถามว่ามองผลต่อเนื่องทางการเมืองหลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ลาออก จะมีการลาออกจากตำแหน่งของเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ รวมทั้งตำแหน่งอื่นๆด้วยหรือไม่ นายสุชาติกล่าวว่า เราคิดแทนคนอื่นไม่ได้ ในทางการเมือง สสทุกคนมีพื้นที่มาจากเสียงของประชาชน ทุกคนรู้ว่าเข้ามาเพื่อทำงาน และทุกคนที่มากับพรรคพลังประชารัฐ ก็ถือว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐ มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และมีหัวหน้าพรรค ณ วันนี้คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคนอยู่แล้ว สำหรับตนคิดว่าทุกคนไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร เพราะเรามีศูนย์รวมจิตใจอยู่แล้ว คือพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรค ส่วนการทำงานในภาพรวมของพรรคก็ต้องมีการหารือกัน ซึ่งหัวหน้าพรรคก็คงจะได้พิจารณา ซึ่งวันนี้ถือว่าไม่มีประเด็นอะไร ผู้สื่อข่าวถามว่า มีการมองกันว่าอาจจะมีการปรับโครงสร้างทางพรรค นายสุชาติกล่าวว่า ตนไปพูดเกินเลยตรงนั้นไม่ได้ เพราะตนเป็นแค่หนึ่งในคณะกรรมการบริหารหนึ่งเสียงเท่านั้น ทั้งหมดก็อยู่ที่หัวหน้าพรรคและสมาชิกสส แต่อย่าลืมว่าทุกคนมาด้วยเสียงของประชาชนที่เลือกตั้งเข้ามา และการพูดคุยทุกคนต่างรู้กันว่ามีหน้าที่ของตัวเอง อย่างวันนี้ก็ต้องทำหน้าที่ในสภา ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในพรรคพลังประชารัฐกลับมาสามัคคีกันหรือไม่ นายสุชาติกล่าวว่า ส่วนหนึ่งที่พรรคมีความเหนียวแน่น เพราะเรามีหัวหน้าพรรคที่ทุกคนให้ความเคารพ ในส่วนของเลขาธิการพรรค ก่อนหน้านี้เรามีนายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นเลขาธิการพรรค ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร พอเปลี่ยนมาเป็นร้อยเอกธรรมนัสก็เหมือนเดิม เพราะหัวหน้าพรรคเราก็คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เราอาจจะไม่เหมือนกับพรรคอื่น แม้จะเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ระยะเวลา สองถึงสาม ปี แต่ความแข็งแรง ความสามัคคี ความเข้มแข็งของสสทุกคน ก็มีมากขึ้น และทุกคนก็ต่างรู้ว่าบทบาทหน้าที่ของสสในแต่ละพรรค ก็มีทั้งสสใหม่ และสสเก่า ซึ่งตนเชื่อว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะทุกคนที่มาอยู่กับพรรคนี้ เพราะพรรคเสนอชื่อคนเดียวคือพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมจึงเชื่อว่าไม่มีอะไร การเมืองก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนเราเปลี่ยนผู้บริหารบริษัท ลักษณะคล้ายกัน ส่วนจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางพรรคหรือไม่นั้น ผมยังไม่ทราบและยังไม่ถึงเวลา เมื่อถามว่าแสดงว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรคใช่หรือไม่ นายสุชาติกล่าวว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรค โดยหัวหน้าพรรคต้องใช้องคาพยพทั้งหมด ทั้งพวกผมและสมาชิก และกรรมาธิการบริหารพรรค ทุกคนก็รักกันดีอยู่แล้ว พรรคมีความสามัคคี และเชื่อว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ตามมา ไม่ว่าจะเป็นสองชอ สามชอ โดยภาพรวมนักการเมืองทุกคนมีความสนิทสนมกัน แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องแบ่งเป็นกลุ่มเป็นก๊วน เพียงแต่มีความสนิทสนมกันบ้าง อย่างตนก็อยู่ภาคกลาง ก็มีเพื่อนอยู่ภาคกลาง แต่ทุกคนฟังหัวหน้าพรรคและนโยบายของพรรค ถ้าเราอยู่ในพรรคแล้ว ไม่เคารพหัวหน้าพรรคหรือมติพรรค ก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่หรือไม่สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ นายสุชาติกล่าวว่า จะไปพูดตรงนั้นไม่ได้ เพราะตนไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง แต่อย่างตนที่มาอยู่พรรคพลังประชารัฐ เพราะรู้ว่าพรรคเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ตนถึงได้เข้ามา เพราะเราต้องดูก่อนว่าเราจะมาอยู่พรรคนี้เพราะอะไร เพราะยังไม่รู้เลยว่ามาอยู่พรรคนี้แล้ว จะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า แต่ถ้าได้เป็นรัฐบาลเราก็รู้ว่า นายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์เราถึงมา อย่างเพื่อนของตนที่มาจากหลายจังหวัด และชักชวนกันมาก็เพราะเรื่องนี้ คิดว่านายกรัฐมนตรีมีระยะห่างระหว่างสสมากเกินไปหรือเปล่า นายสุชาติกล่าวปฏิเสธว่า ไม่ วันนี้นายกทำงานหนักมาก ขณะที่พลเอกประวิตรก็ดูแลลูกพรรคเป็นอย่างดี พลเอกประยุทธ์ก็มีอะไรคุยผ่านหัวหน้าพรรคอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นไปในแนวทางเดียวกันทั้งหมด ต้องยอมรับว่าขนาดเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียว งานก็หนักและเหนื่อยมาก มีเวลาน้อยที่จะได้พบกับเพื่อน แต่ทุกคนก็เข้าใจว่าอยู่บนพื้นฐานการทำงานเพื่อประเทศ ถามว่าการที่ร้อยเอกธรรมนัสลาออกไป คิดว่าจะมีกลุ่มก๊วนใดตามออกไปบ้างหรือไม่ นายสุชาติกล่าวว่า นักการเมืองไม่มีอย่างนั้นแน่นอน เมื่อถามย้ำว่าแสดงว่าในพรรคไม่มีใครตามร้อยเอกธรรมนัสไป นายสุชาติจึงกล่าวว่า วันนี้ท่านก็ยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ และผมคิดว่าผู้แทนทุกคนที่มาอยู่กับพรรคมาอยู่เพราะเลือกนายกและหัวหน้าพรรคลุงป้อม ไม่ได้มาเพราะร้อยเอกธรรมนัสเป็นหัวหน้าพรรค จึงอย่าไปกังวลกับเรื่องนี้ ยืนยันว่าไม่มีความกังวล และคิดว่าไม่มีประเด็นในเรื่องนี้ เพียงแต่เดี๋ยวต้องรอเวลาหน่อย สิระชูสองนิ้ว ยัน รับร่างรัฐธรรมนูญบัตรสองใบ เชื่อสวโหวตผ่านวาระสาม ที่รัฐสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงมติ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม นายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ได้เดินมาทักทายผู้สื่อข่าว พร้อมกับชูสองนิ้วแล้วบอกว่า สองใบสองใบ เมื่อถามว่าคิดว่าสสจะผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว ในวาระสามหรือไม่ นายสิระกล่าวว่า สสโหวตผ่านวาระสองมาแล้ว วาระสามจะเปลี่ยนใจได้อย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ